คนร้ายที่มีอาวุธอะวางอาวุธลง วางอาวุธลง แล้วมอบตัว คนร้ายที่มีอาวุธที่ในป่า วางอาวุธลงแล้วเดินออกมา ถ้าอย่างนี้ คอย คอย เข้าในป่าคนหนึ่งนะ อยู่ในป่าคนหนึ่งนะครับ คนกนมือนะ แจ้งในทีมด้วยนะครับ ระวังด้วย ระวังด้วย อยู่ในป่าประมาณอยู่ซ้ายมือหลังต้นดอก
กันพื้นที่ออกไป
ระวังต้นดอกนะ แต่ในรถอะน่าจะมีคนขับรถอยู่ รถอยู่ รถอยู่ คุณสั่งการเลย คุณสั่งการได้ สั่งเลย
รถกระจกลง รถกระจกลง
รถคนร้ายครับ
คนร้าย เปิดครับ ทั้งสองทางเลยครับ สั่งก่อนไหม